นางฟ้า ขาเมา วันนี้นะคะนางฟ้าขาเมาส์ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรากับน้องเป่าเปาวลีพรพิมลค่ะ สวัสดีค่ะน้องเปา
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่นางฟ้าแล้วก็แฟนๆนะคะทุกๆท่านเลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ว่าเป็นเกียรติคือดูจากคิวงานน้องแล้วก็รู้สึกเกรงใจว่าไปปลุกหนูหรือเปล่าคะ
<laughs> ไม่ได้ปลุกค่ะ แต่ว่าเพิ่งลงเครื่องแล้วก็ถึงบ้านแล้วก็คุยกับพี่ๆเลยค่ะ
ค่ะน้องน่ารักมากคุณผู้ฟังเราเราขอคิวน้องไปน้องก็ตอบรับแบบอย่างดีเลยทีเดียววันนี้ค่ะวันนี้หลักๆเลยต้องบอกคุณผู้ฟังแบบนี้ว่าชวนเปาวลีมาคุยเรื่องรายการทีวีของน้องแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยอัปเดตเรื่องอื่นๆน้องเปาห้าวันล้านวิวแล้วนะ
<laughs> ค่ะ เย้
เย
เป็นค้รั้งแรก <laughs> ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทีเนี้ยพี่ขอถามอย่างนี้ก่อนระหว่างรายการที่หนูทำเนี่ยนะกับกับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่หนูมาไลฟ์กันอะจำได้ปะ
ค่ะ
ตอนที่ไลฟ์กัน
อ่า
หนูใช้ช่วงนั้นมีชื่อไหม
อ่าอันนั้นจะเป็นโควิดรอบแรกๆที่แบบว่าเราว่างพร้อมกันแล้วก็มาไลฟ์กันมีพ่อกิ๊กมีเปามีเอิร์ธอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันนั้นจะเป็นไลฟ์แบบไลฟ์สดเลยพูดคุยกับแฟนๆที่อยู่ทางบ้านสดๆอันนั้นจะชื่อช่วงว่าบนขิงบนข่า
อ๋อซึ่งพี่จะบอกว่าพี่เป็นแฟนคลับคุณเลยนะเพราะว่าคุณชอบใบ้หวยด้วย <laughs> พวกคุณคุยกันสนุกมากเลยเนาะอาจจะเป็นเพราะหนึ่งคือความลงตัวมีทั้งน้องเปามีทั้ง ซูโม่กิ๊กใช่ไหมคะมีคุณลูก
ค่ะ
มีคุณลูกชายอีกอันนั้นอันนั้นเป็นจุด แต่จริงๆแล้วรายการต้องถามว่าย้อนกลับไปรายการกับตัวไลฟ์อะไรมันเกิดขึ้นก่อนกันนะคะ
เออน่าจะเป็น ช่วงไลฟ์เกิดขึ้นก่อนนะคะ คือคืออันแรกอะเปากับเอิร์ธตั้งใจจะทำเป็นแบบ YouTube ช่องเปาเอิร์ธเองอะไรเงี้ยค่ะเผื่อแบบว่า
อ่า
วันว่างๆไปเที่ยวกันก็ถ่ายมาลงอะไรอย่างเงี้ยเป็นไลฟ์สไตล์ของพวกเราแต่ว่าพอพอกิ๊กว่างด้วยก็เลยก็เลยชวนมาไลฟ์กันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อก็คือแบบมันก็เลยเกิดแบบเป็นช่วงต่างๆ อย่างช่วงบนขิงบนขาก็จะมีพ่อกิ๊กมาด้วย อย่างเอ่อที่ผ่านๆมาถ้าเกิดถ้าเกิดพ่อกิ๊กว่างก็จะมาแจมด้วยอะไรเงี้ยคือแบบว่าเอาเอาเป็นแบบช่วงที่พวกเราสะดวก
ใช่แต่คนวิวคุณเยอะมากเลยนะคนชมอ่ะ
ค่ะ
เคยมียอดยอดคนดูสูงสุดเท่าไหร่เคยเคยเคยบันทึกไว้ไหม
ก็
<laughs> ประวัติศาสตร์
บันทึกไหม
บันทึกไว้
ที่จริงมันก็เราห่างหายจากการทำ YouTube ไปแบบนานเหมือนกันนะคะหลายเดือนมากเพราะว่าในช่วงที่เกือบปีอะค่ะ
อืม
ในช่วงที่เอ่อเปาเองก็ถ่ายละครด้วยเพราะกิ๊กก็ถ่ายรายการอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าไม่มีเวลาแบบมาถ่ายร่วมกัน ไม่มีเวลาไปเที่ยวด้วยกันสักเท่าไหร่เนี่ยก็หายไปเป็นปีแล้วก็เนี่ยเพิ่งได้กลับมาใหม่ก็ถือว่าแฟนๆก็ยังจำกันได้แล้วก็ยังคิดถึงกันอยู่กับช่องเอิร์ธเปาอะค่ะ
ค่ะ พี่เข้าไปดูนะ โหคนดูแบบเป็นพี่พี่อุ่นใจเลยนะแบบ เฮ้ยเขาแสดงว่าเขารอรายการคุณใช่ไหมเนี่ยเขาถึงดูกันขนาดปาไปล้านวิวอะค่ะ
อืม ดีใจค่ะดีใจที่แฟนๆแบบให้การต้อนรับดีแล้วก็ถือว่า อี พี ล่าสุดเนี่ยที่อ่าชวนพ่อกิ๊กไปเที่ยวสุพรรณไปตามหาบ้านคุณย่าแล้วก็ตามหาว่าต้นมะขามอยู่ไหนอะไรเงี้ยคือมันเป็นคอนเทนต์น่ารักน่ารักเป็นไลฟ์สไตล์ของครอบครัวเราอยู่แล้วเวลาแบบเราไปเที่ยวกันหรือว่าไปทานอาหารอะไรมันก็จะเกิดความสนุกสนานภายในครอบครัวซึ่งก็อยากจะมาแบบให้ทุกคนได้ได้เห็นไลฟ์สไตล์ของครอบครัวเราด้วยยิ่งมีแบบพ่อกิ๊กมาด้วยยิ่งสนุกเงี้ยค่ะ
ดูพ่อกิ๊กเขาเป็นคนที่แบบเขาพูดอะไรก็ตลกอ่ะพี่ก็เป็นแฟนๆของรายการคุณเงี้ยพี่ก็จะมีความคาดหวังแล้วว่าเฮ้ย อี พี ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยคุณคุณคุณได้มีอะไรในใจหรือคอนเทนต์ในใจแล้วหรือเปล่าว่า อี พี ต่อไปจะจะรักษาความแบบ
อืม
คนดูที่ตอบรับแบบนี้ยังไงคะ
ที่จริงที่จริงก็ไม่ได้ไม่ได้อยากกดดันเรื่องยอดวิวสักเท่าไหร่แต่อยากให้เห็นความเป็นแบบความเป็นบ้านเราอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าถ้าเกิดวันนี้เอ่อไปกับครอบครัวเปาก็จะได้เห็นความความความสดใสความน่ารักความบ้านๆอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดไปกับพ่อกิ๊กก็จะเป็นสไตล์เฮฮาอีกแบบหนึ่งอันเนี้ยค่ะก็คือพยายามแบบทำคลิปให้มันเป็นตัวตนของเรามากที่สุดค่ะก็เรื่องยอดวิวก็เอาไว้แบบให้แฟนๆเข้ามาร่วมฮาร่วมสนุกกันอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ ค่ะสุดท้ายท้ายสุดเลยค่ะอุ๊ยขอบคุณมากๆอย่างน้อยๆวันนี้คุณผู้ฟังอย่าลืมนะคะเข้าไปกดติดตามเนาะกดติดตามกดแจ้งเตือนไว้ที่ช่อง
ได้
YouTube ของ Earth Pao Family ส่วนใครได้ยินแบบนี้แล้วต้องรีบเข้าไปดูเลยใครที่ติดตามทุกแพลตฟอร์มก็จะไม่พลาดผลงานดีๆนะคะของน้องเปาวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆที่มาเป็นเกียรติพูดคุยกับเราในลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะน้องเปา
ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะคิดถึงพี่ๆค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะน้องเปาสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟินมาก